ดูแนวคิดนะครับของ David Ryan นะครับ ซึ่งก็เป็นเทรดเดอร์ที่ ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งนะครับ ก็ เราลองเอาหรือว่ายืมแนวคิดของท่านครับมา ปรับใช้หรือว่าเป็น ไอเดียนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตลาดก็คือตลาดนั้นเปิดโอกาสให้เรานั้นค้นหาหุ้นนะครับ ที่เป็น หุ้นที่ ผู้ชนะหรือเป็น big winner ครับตัวใหม่ๆได้เสมอครับ หน้าที่ของเราก็คือในการที่จะแปลง การลงทุนให้เป็นการ หาสมบัตินะครับ มองไปที่ตลาดมองไปที่กราฟนะครับ ทั้งหลายว่าแล้วก็คิดเสมอว่า ในหุ้นหรือในในกราฟที่เราพบเห็นนั้นจะต้องมีหุ้นที่เป็น ผู้ชนะหรือเป็น big winner ครับ เราก็ค้นหามันอยู่ครับ แล้วก็จงสนุกกับมัน แล้วก็หมั่นคอยติดตาม แล้วก็ค้นหาหุ้นนะครับ ที่ตรง ตามที่ตนเองคิดคาดนะครับ ส่วนหุ้น big winner ตัวต่อไปนะครับ ที่จะเลือกลงทุนกับมัน แล้วก็ดีใจกับความสำเร็จในการลงทุนเมื่อสิ่งที่เราคิดแล้วก็นั้นสิ่งนั้น ทำแล้วถูกต้องแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ในทุกโอกาสนั้นมี มีแค่ในทุกวิกฤตนั้นมีโอกาสเสมอนะครับ ก็คือหาหุ้นนะครับ big winner ครับ หัวใจของ ความสำเร็จนะครับของ ริชาร์ดไรอันนะครับที่ David Ryan ขอโทษครับ David Ryan หัวใจความสำเร็จนะครับก็บอกว่าจะเกิดจากความชอบครับในสิ่งที่ทำก็คือเหมือนมี แรงบันดาลใจหรือมี passion นะครับ แล้วก็มีความสนุกครับ แล้วก็มีความท้าทายกับสิ่งที่เราทำนะครับ ก็คือก็มองเป็นสนุกเป็นเรื่องที่สนุกเป็นเรื่องที่ท้าทายในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ ก็ที่จะได้อยู่กับตลาดเสมอครับ ชอบแล้วก็มีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จได้ มากขึ้นนะครับ สาเหตุที่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดนั้นก็ที่ไม่ประสบความสำเร็จ เขาอาจจะยังไม่ ค้นพบหรือเจอระบบมาของตนเองที่สามารถที่จะทำได้ดีครับ โดยเคร่งครัดนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำที่ดีที่สุดของนักลงทุนมือใหม่ก็คือจงเรียนรู้ครับจากความผิดพลาดของตนเอง นะจงเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง แล้วก็เรียนรู้จาก ทั้ง ความสำเร็จและความผิดพลาดครับเพราะว่าในการที่เทรดหรือในการที่จะลงทุนนั้น เราก็ต้องประสบพบเจอครับ ทั้งในโอกาสที่เราสามารถทำกำไรแล้วในทั้งในโอกาสที่เราผิดพลาดแล้วก็มีความ สูญเสียก็ก็ให้จงแปลงสิ่งเหล่านั้นนะครับเป็น เป็นความรู้นะครับเป็น ประสบการณ์หรือเป็นโน้ตฮาวที่มีคุณค่าที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความ ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตได้ครับไลอัน David Ryan นะครับก็เป็นศิษย์ของ วิลเลียมเจโอนิลนะครับ ก็มีความสนใจในการลงทุนตั้งแต่เด็กครับเขามีการเข้าร่วมคอร์สสัมมนา ของโอนิลตั้งแต่อายุ สิบหกนะครับหลังจากที่ เขาเขาศึกษาแล้วก็สมัคร ทำงานที่ของ วิลเลียมเจโอนิลนะครับ โดยไปขอทำงานในตำแหน่งอะไรก็ได้ที่ไม่สนใจในเรื่องของเงินเดือนนะครับขอแค่ได้ทำงานกับโอนิลครับ หลังจากที่เขาทาง David Ryan ได้ทำงาน แล้วเขาก็ได้เข้าแข่งขันนะครับทำงานไป สาม ปีเข้าแข่งขัน The U S Investing ครับ Championship ครับ แล้วก็การแข่งขันนั้นเขาก็ได้ระดับที่หนึ่งครับเป็นปีแรกในการแข่งขัน ซึ่งในการแข่งขันครั้งนั้นเขาสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนจาก ผลตอบแทนจากการลงทุนที่แข่งขันได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง David Ryan ก็ได้พิสูจน์ตนเองว่าผลงาน ของเขานั้น <coughs> มาจากฝีมือก็ไม่ได้มาจากที่เป็นโชคช่วยนะครับ โดยการได้ลำดับในในอันดับที่สองในปีถัดไปครับ ก็ผลตอบแทน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในปีที่สามก็กลับมาคว้าลำดับที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งด้วยผลงานการผลตอบแทนนะครับจากการแข่งขันคือ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมผลตอบแทนสามปีนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากนั้น สี่ปีในการ ทำงานสี่ปีที่วิลเลียมเจโอนิล บริษัทหรือว่า ของและของวิลเลียมโอนิลนะครับเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น วี พี ครับ เป็นผู้ที่รับผิดชอบในการที่จะ เป็น Portfolio Management นะครับแล้วก็เป็น มือขวาของ โอนิลครับในการที่จะเลือกหุ้นนะครับซึ่ง ปกติหลักการลงทุนที่ได้รับความโด่งดังของ วิลเลียมเจโอนิลก็ในเรื่องของ วิลเลียมโอนิลก็คือ CAN SLIM นะครับ ในบรรดาเทรดเดอร์ที่มาสัมภาษณ์ทั้งหมดนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ็ค แจ็คสคอเกอร์นะครับกล่าวได้ว่าไม่มีใครที่ มีความสนใจเท่ากับ ไลอันครับเขาเป็นคนที่ไม่เรื่องมากก็อยู่ง่ายๆเขาไม่ได้สนใจสิ่งหรูหรานะครับ ทำที่ทำงานของไลอันนั้นเป็น ที่ทำงานที่ขนาดเล็กเรียบง่ายครับไม่น่าแปลกใจเลยว่าเทรดเดอร์มืออาชีพฝีมือดีคนอื่นๆนอกจาก นี้แล้วอันนอกจากอันนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของความกระตือรือร้นในการทำงานครับโดยมากนั้นเขาจะเปรียบเทียบการลงทุนของเขาก็เสมือนเป็นเกมครับในการที่จะล่าสมบัตินะครับ นอกจากจะสนุกแล้วก็ยังได้ผลตอบแทนเป็นรางวัลด้วยนะครับ ถ้าหลักหลักการนะครับก็ ที่หลายอันนั้นได้สัมภาษณ์สื่อต่างๆที่ทาง เว็บทางเพจได้ทาง เว็บของได้รวบรวมไว้นะครับไลอันก็บอกว่าแนะนำตัวอย่างหนังสือ หลายเล่มไม่ว่าจะเป็น Stock Trader ครับ How to Make Money in Stock ครับของ O'Neill หรือว่า How I Made สอง Million นะครับ in the Stock Market นะครับของ Nicholas Darvas นะครับ แล้วก็ Remain in Reminisce ครับ Reminiscences นะครับ of Stock Operator ครับของ Edwin Lef Lef Lever Lefer นะครับ Super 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 Performance ครับ Stock ของ Richard Love แล้วก็อื่นๆหลายๆเล่มครับนอกเหนือ นอกเหนือแต่อื่นใดครับไลอันยังบอกว่าเขานั้นเรียนรู้มากที่สุดจากตลาดครับ เขาก็จะมีในเรื่องของ trade trade diary ครับเพื่อที่จะจดทุกครั้งที่เขาซื้อหุ้นครับ อันนี้ก็เป็นหลักสำคัญนะครับของนักลงทุนนะครับ มือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับในการที่จะต้องมีการจดบันทึกครับการเทรดครับหรือว่า trading diary นี่นะครับ trade diary เนี่ยไม่ว่าจะซื้อแล้วอย่างไรทั้งอารมณ์ความรู้สึกนะครับด้วยนะครับว่าเราซื้อด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แล้วขายด้วยเหตุผลอะไรนะครับไอตอนที่กำไรคิดว่ากำไรด้วยอะไร แล้วก็ขาดทุนก็เป็นเพราะอะไรก็จะเป็นคัมภีร์ครับที่ในของไดอารี่ของเราในการที่จะสั่งสม แล้วก็เมื่อมีความผิดพลาดนะครับ จากการลงทุนเราก็สามารถที่จะมาปรับแก้ครับมาแก้ไขไม่ให้ที่จะผิดซ้ำซากครับ เพราะว่าเมื่อมีคัมภีร์หรือมีคือถ้าเราจำมันก็ไม่เหมือนกับเราจดครับ มันจำอยู่ตลอดแล้วก็สามารถที่จะเขียนเป็นกฎกฎในการเทรด แล้วก็เราก็มีวินัยในการที่จะทำงานก็จะช่วยตอกย้ำแนวคิดครับตัวเองที่ศึกษาในเรื่องของ winning stock ครับคือหุ้นผู้ชนะนะก็จะได้เรียนรู้และจะได้เรียนรู้ในทุกๆด้านนะครับจาก trading diary นี้ครับไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกครับในเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะตอนเทรดชนะเทรดแพ้ก็เป็นความรู้เป็นประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องสิ่งที่เราเรียนรู้จาก trade diary หลาย ๆ อย่าง ก็เช่นหุ้นที่ไม่ควรซื้อครับก็คือในเรื่องของลักษณะของ over over extended price ครับก็คือเกณฑ์ในการคัดเลือกหุ้นที่เคร่งครัดครับจะต้องมีวินัยในการที่จะลงทุนสูงครับ แล้วก็ไม่แหกกฎครับ ก็จะทำให้ผลตอบแทนในการลงทุน แล้วก็ในเรื่องดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของข่าวลือข่าวต่างๆครับก็ส่งผลนะครับ ต่อจิตวิทยาหรือต่อผลของการลงทุนได้นะครับ ในการที่จะเลือกหุ้นครับจากการดูกราฟนั้นนะครับ ก็ให้จดหุ้นนะครับที่เป็นเป็น strong strong technical action นะครับ ก็คือจดบันทึกครับในการที่เราเข้าซื้อหุ้นนะครับ แล้วตรงไหนที่มันเป็นในเรื่องของแนวโน้มที่แข็งแกร่งจาก indicator ต่างๆครับมาเป็นรวมเป็น list เป็น list ไว้นะครับ ครับในส่วนของการเลือกหุ้นของ David Ryan ครับเขาบอกว่าหุ้นที่ราคาถูก เขาจะไม่ชอบหุ้นที่ราคาถูกเกินไป เพราะเชื่อว่าหุ้นประเภทนี้ครับมีเหตุผลที่ราคาของมันเป็นเช่นนั้นครับไม่ใช่ว่าหุ้นถูกยิ่งถูกยิ่งดีครับก็ว่าถ้ามันหุ้นดีมันต้องแพงนะอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์และวิธีการคิดของเขาครับหลังจากที่เขาได้ศึกษาในเรื่องของงบนะครับ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ห้า ปีเทียบกับ earning ในส่วนในสองไตรมาสที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ ก็จะมาดูในเรื่องของการลดลงการเพิ่มขึ้นของอัตราการเติบโตของกำไรครับ ในแต่ละไตรมาสก็อาจจะแสดงว่าระยะการเติบโตนั้นมันเป็นยังไงมันหมดแรงหรือมันยังเติบโตต่อเนื่อง แล้วก็ใช้ในการเทียบ อี พี เอส นะครับ อี พี เอส เฉลี่ยของกลุ่มว่า หุ้นของเรานั้นมันอยู่ในระดับสูงหรือระดับต่ำที่ไหนเท่าไหร่ครับในกลุ่มครับ แล้วคนทั่วไปก็มักจะเชื่อว่าการซื้อหุ้นครับหลังจากที่ประกาศ ผลการดำเนินงานหรือเป็นกำไรต่อหุ้นแล้วนะครับ มันช้าเกินไปเพราะก็พบว่า หุ้นที่มันเป็น big gate เนี่ยเป็น big winner แบบ big gate winner เนี่ยจำนวนมากนั้นประกาศ อี พี เอส ออกมาดี มากเป็นเวลาพอสมควรก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นครับเหตุ เหตุที่ราคาหุ้นพุ่งนะครับยังไม่ไปไหนในช่วงแรกอาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนไม่เชื่อบริษัทยังทำ อี พี เอส ได้ดีต่อไปอีกครับ ก็เลยไปเป็น investor ครับ perception นะครับ หรือเป็นเพราะว่าสภาพตลาดไม่เอื้อในขณะนั้นครับหรือเป็น market condition ก็มีผลครับ อันนี้ทบทวนครั้งครับบอกคนทั่วไปมักจะเชื่อว่าการซื้อหุ้นครับหลังจาก อี พี เอส ประกาศแล้วช้าเกินไป แต่เขาก็พบว่าหุ้น Big Gate Winner จำนวนมากนั้นประกาศ อี พี เอส ออกมาดีมากเป็นเวลาพอสมควรก่อนที่หุ้นครับจะพุ่งขึ้นไป เหตุที่ราคาหุ้นยังไม่ไปไหนในช่วงแรกก็อาจจะเป็นเพราะว่า นักลงทุนยังไม่เชื่อว่าบริษัทจะยังทำ อี พี เอส ได้ดีต่อไปอีกครับเป็นหรือเป็นเพราะว่าสภาพตลาดขณะนั้นนั้นไม่เอื้อนะครับ เขาบอกปัจจัยสำคัญ ยิ่งกว่า อี พี เอส ก็คือในเรื่องของ relative strength ครับ หรือว่า relative อาร์ โอ ซี ครับ เมื่อเทียบกับหุ้นทั้งตลาดครับบอกว่า relative strength อย่างน้อย แปดสิบเนี่ยถ้าเกิน เก้าสิบ เขาจะชอบมาก โอ้เห็นไหม หรือหุ้นนะครับที่มีค่า อาร์ เอส สูงครับ ก่อนที่จะมี อี พี เอส นะครับ อี พี เอส breakout ด้วยซ้ำครับ หุ้นครับหลายตัวครับมี มี อาร์ เอส ครับหรือ relative strength เนี่ยสูงขึ้นครับ ก่อนที่จะ กำไรต่อหุ้นนะครับ breakout เสียด้วยซ้ำนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ เชื่อว่า relative สูงนั้นแสดงว่าหุ้นนั้น ขึ้นมากเกินไป และหุ้นส่วนใหญ่ก็จะดอยเมื่อ เมื่อ relative strength อยู่ในระดับที่สูง แต่เราสามารถที่จะเสี่ยงสิ่งนี้ได้โดยการศึกษา กราฟนะครับ โดยไม่เลือกหุ้นที่มันเป็น over extended นะครับ จาก base หุ้นจำนวนไม่น้อยที่มีค่า อาร์ เอส ทรงตัวในระดับสูงมาก ๆ สามารถที่จะ outperform กับตลาดได้เป็นเวลานานหลายเดือน นอกจากนี้ในเรื่องของ ค่า relative strength ในในอุตสาหกรรมนั้นนั้นก็ต้องสูงครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งดีครับ แล้วเขาก็จะชอบเนี่ยหุ้นครับที่มี relative strength สูงสูงก็บอกยิ่งสูงยิ่งดี แต่ให้ระวังในเรื่องของ อาร์ เอส ที่ลดลงครับ แม้ว่าจะยังสูงกว่า แปดสิบ นะครับ หลังจากที่เขา สแกนหาหุ้นนะครับที่มีค่า อี พี เอส นะครับ แล้วก็มีค่า relative strength แล้วเขายังถัดไปไบรอันนะครับไบรอันนะครับยังก็ยังพิจารณาจากกิจการที่มีหุ้นในตลาดน้อยกว่า เช่น มีจำนวนหุ้นจำนวนหุ้นไม่ไม่ไม่มาก เช่นไม่เกิน สามสิบ ล้านหุ้นอะไรเป็นต้น หรือถ้ามี ห้าถึงสิบ ล้านหุ้นก็บอกยิ่งดีครับ กิจการที่มีหุ้นจำนวนไม่มากนั้นมักจะ อ่า merger จะมักจะ มีการเพิ่มทุนหรือมีการแตกหุ้นมาหลายหลายหนทำให้ มี supply มากครับ กิจการที่มีจำนวนหุ้นมากนะครับจะ merger กว่าหรือมีการเพิ่มทุนหรือแตกหุ้นมาหลายหนทำให้ supply ทำให้มี supply มากครับ สำหรับใน institutional ownership นะครับ ก็มีเรื่องของความเป็นเจ้าของก็ก่อให้มีแค่ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในในหุ้นนะครับ แต่หุ้นที่น่าสนใจก็คือจะควรจะมีความแข็งแกร่ง บางอย่างบางอย่างที่เกิดขึ้นกับกิจการ เช่นมี ผลิตภัณฑ์ใหม่หรือเป็นผู้นำตลาด และก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในระดับหุ้น ของหุ้นใน เอส เอ็ม อี ก็จะน่าสนใจมากกว่าหุ้นที่เป็นกิจการใหญ่ๆนะครับ เกณฑ์ที่ใช้นะครับในการเลือกหุ้นนะครับ เข้าตาบอกว่า หุ้นในตลาดนั้นมี มีเขาบอกว่า หุ้น จำนวนหุ้นเป็นพันตัวเขาบอกเลือกหุ้นเหลือเพียงเจ็ดตัวประมาณนั้นนะครับ อชอบหุ้นครับที่มีการวิ่งของราคาไปสักระยะครับมากกว่าหุ้นที่มีราบเรียบอยู่บนเบสเพราะว่าเพราะนั่นหมายถึงว่าหุ้นนั้นมีบางอย่างที่ น่าสนใจในสายตานักลงทุนนะครับ ก็คือชอบหุ้นครับที่มีการวิ่งไปสักระยะนะครับมากกว่าหุ้นที่ แบนราบเรียบอยู่อยู่บนฐานนะครับ อยู่บนเบสครับ ขนาดหรือเกณฑ์ในการ ขนาดใช้ในเกณฑ์ในเรื่องของ win winning rate นะครับ Ryan ก็ใช้บอกอยู่ในราวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เมื่อผิดพลาดนะครับก็จะ cut loss ครับที่ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอครับอันนี้ หุ้นนะครับ win rate เมื่อกี้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นที่เป็น winner ถ้าถ้าเป็นหุ้นที่มีความแข็งแกร่งครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ มีระยะเวลาในการถือเขาบอกว่า winner ของหกถึงสิบสองเดือนนะ แต่ถ้ามันหุ้นที่มันมันอ่อนแอครับมีระยะเวลาการถือเพียงสามเดือนครับ แต่ถ้ามีมีการขาดทุนนะครับ บอกว่าเขาถือแค่ไม่เกินสองสัปดาห์นะถ้ามัน loss นะครับ อ่าแล้วเขาก็ไม่ชอบที่จะตั้งอ่า bid เวลาซื้อหรือ offer เวลาขายครับ เขาจะเคาะเลยครับ อยากได้ก็เคาะเลย ถ้าขายก็เคาะเลยโอ้ใจร้อนนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหุ้น new high ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจเสมอ เพราะว่า จะไม่มีของเรียกว่า overhead resistance ครับไม่มีก็ไม่มีแนวต้านเพราะงั้นการพยายามที่จะเลี่ยง whipsaw ในกรณีเช่นนี้ก็จะทำให้ทำได้โดยการดู volume ครับยิ่ง volume เมื่อเบรกเพิ่มกว่าปกติสองเท่าก็จะเพิ่มโอกาสนะครับ ที่จะ whipsaw น้อยนะ ต่อไปในเรื่องของการเลือกหุ้นได้ดีนั้นจะเลือกตรงเลือกจุดเข้าซื้อดีว่าเราควรที่จะได้กำไรตั้งแต่ไม้แรกที่ซื้อนะครับ ก็ เขาซื้อหุ้นเบรกนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ว่า <coughs> เมื่อซื้อแล้วก็ กำไรทันทีครับตั้งแต่ไม้แรกครับ แล้วก็หุ้น แนวโน้ม uptrend ครับหรือหุ้นขาขึ้นจะอยู่ในระยะก็เรียกว่าเป็น consolidate คือคอนในระยะของ consolidated นะครับ สะสมนะครับจะต้องเห็น volume แล้วแห้งนะครับ ตอนที่มัน down downtrend นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะกลายเป็นจุดเทรนขาลงได้นะครับ ในเรื่องของ original ในเรื่องของ CAN SLIM นั้นโอนิลครับอาจารย์โอนิลย้ำว่า พี อี ไม่ใช่สิ่งสำคัญในการเลือกหุ้น แต่ว่า แต่ว่าหลายอันนั้นก็เห็นต่างเขาคิดว่าโอกาสในการที่จะลงทุนจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนั้น หุ้นใน list เขาจะต้องมี พี อี ต่ำแล้วก็ค่า พี อี เขาหมาย เขาจะหมายถึงว่าไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ ของ พี อี ตลาดนะครับ ยกเว้น พี อี ของหุ้นนั้น ในกลุ่มนั้นสูงทั้งกลุ่มครับ แล้วก็กรณีที่สามารถที่จะเลือกหุ้นที่มี พี อี ใกล้เคียง หรือน้อยกว่ากลุ่มก็จะยิ่งดีครับ อย่างไรก็ดีครับ พี อี นั้นก็ไม่ได้สำคัญ เท่ากับปัจจัยอื่นๆครับ ในเกณฑ์ในการที่จะเลือก ในเกณฑ์ทางทฤษฎีในการที่จะ short นะครับของ Ryan นั้นง่ายมากเขาแค่เอาเกณฑ์ของ CAN SLIM มาใช้ ในทางตรงกันข้ามในการที่จะเลือกหุ้นที่มีที่จะ short นะครับ ในทางปฏิบัติแล้วการ short นั้น โอนีบอกว่ายากกว่าการ long ราวสามเท่าครับ ดังนั้นสิ่งที่ดีสุดในตลาดหมีก็คือสำหรับคน ส่วนใหญ่คือการนั่งดูเฉยๆข้างสนามนะครับ อันนี้ขนาดนักลงทุนระดับ ที่มีความสำเร็จระดับโลกนะครับ ก็ยังมองว่าในการ เลือกหุ้นที่จะ short ในทางปฏิบัติเขาบอกว่าโอนี้บอกว่ายากกว่า long สามเท่าครับ เพราะฉะนั้นตลาดตอนขาลงหรือในตลาดตอนหมีบอกว่า นั่งอยู่เฉยๆดีกว่านะครับนั่งชมข้างสนาม ในการดูตลาดว่าหมีง่ายสุดก็คือการดูที่พฤติกรรมหุ้นที่ตนเองถืออยู่ครับในขณะที่ตลาดยังเป็นกระทิงอยู่แต่ว่า แต่ว่า leading ครับสต็อกเริ่มอ่อนอ่อนแรงครับ อาจจะหมายความว่าหมีกำลังจะมาเยือนถ้าหุ้นในพอร์ตครับ ถึงจุด stop loss หลาย ๆ ตัวครับในระยะเวลาใกล้เคียงกันเป็นจุดให้เราระวังตัว แล้วก็พร้อมที่จะออก จากตลาดได้เสมอครับ ในส่วนของตอนที่ market มันแรลลี่ครับก็ควรที่จะพร้อม ที่จะพร้อมรีบ volume สูงด้วยครับ หุ้นที่แรลลี่ทั่วไปทั้งตลาดก็ควรระวังแรลลี่ ที่ไม่ที่ไม่มีลักษณะการทิ้ง ต้องมีลักษณะ มาทั้งสองอย่างครับ trader trader ที่ดีนั้นควรที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตนเองครับ ทั้งในด้านของความสำเร็จ ทั้งในด้านความล้มเหลวครับ แล้วก็นำมาปรับปรุง นำมาประยุกต์ในการลงทุนไม่ให้มีความผิดพลาดซ้ำนะครับอีก อันนี้ก็เช่นเดียวกับตอนตั้งแต่ที่เรามี trading diary ครับในการที่จะจดบันทึก ทั้งความถูกต้องทั้งความผิดพลาดครับ ทั้งกำไรทั้งขาดทุนทั้งภาวะอารมณ์ต่างๆครับ ทั้งจุด strong ของในกราฟก็มา นำมาใช้เป็นระบบเทรดของตนเอง หัวใจสำคัญของความสำเร็จ ของ Ryan นะครับ อีกอันนึงคือเขาบอกว่าเกิดจากความชอบนะเรื่องในสิ่งที่เขาทำแล้วก็มองหาความสนุกสนานความท้าทายจากการลงทุนในตลาดเสมอครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่สนุกมีความสนุกมีความท้าทายไม่ว่าทำอะไรก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ทั้งสำเร็จแล้วก็มีความสุขนะครับ ได้ไม่ยากครับ แต่เหตุที่นักลงทุนส่วนใหญ่นั้นยัง ไม่สำเร็จหรือว่ายังล้มเหลวเขาที่พบบ่อยนั้นเขาตอนนั้นก็อาจจะยังไม่เจอระบบของตนเองอย่างที่ได้ กล่าวไปแล้วครับ แล้วก็ถึงหรือว่ามีระบบแต่ว่าในเรื่องของวินัยก็ยังสามารถที่ไม่ปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัดนะครับ ข้อดีที่สำคัญที่สุดของนักลงทุนมือใหม่คือก็จงเรียนรู้ จากความผิดพลาดครับ เป็นหนทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงครับในส่วน สิ่งที่ยอดเยี่ยมของตลาดก็คือว่าตลาดเปิดโอกาสให้เราในการที่จะหาหุ้นครับ อันนี้ก็ทบทวนอีกครั้งว่าโอกาสนั้นเปิดโอกาสเราที่จะ หาหุ้น big winner ครับตัวใหม่ๆได้เสมอครับหน้าที่ของเราคือในการ เปลี่ยนแปลงการลงทุนเป็นการล่าสมบัตินะครับ ค้นหาล่าสมบัตินะ มองไปในตลาดมองไปที่กราฟนะครับทั้งหลายๆคิดเสมอว่าหนึ่งในนี้ครับก็จะต้องมี big winner แล้วเราก็กำลังค้นหามันอยู่จงสนุกอยู่กับมันแล้วก็มันคอยติดตามค้นหาหุ้นนะครับที่มีคุณสมบัติตรงตามที่ตนเอง คาดไว้ก็คือหุ้น big winner ครับตัวต่อไปครับ ลงทุนกับมันแล้วก็ดีใจกับความสำเร็จในการลงทุนเมื่อสิ่งที่เราคิดแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ ความสำเร็จของไรอันนั้นเป็นผลงาน จากการลงทุนที่มีความแม่นยำได้ผลดีมีวินัยในการปฏิบัติตามวิธีการครับอย่างสูงยิ่งครับผลงานของไรอันก็ได้พิสูจน์เห็นว่าการลงทุนนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิธีคิดใหม่ ขึ้นมาเองไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาเองก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับพูดเสมอว่า เกือบทั้งหมดนั้นครับได้มาจากหลักของแคนสลิมของโอนิลครับผนวกกับการทำงานหนักเอาใจใส่กับการลงทุนครับทำให้เขาสามารถที่จะประยุกต์หลักการดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพครับความจริงอันหนึ่งในการลงทุนที่เห็นได้ชัดนะครับ ได้แก่นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ขาดทุนก็มักจะเขามักจะเบี่ยงเบนจากหลักการของตนเอง จากหลักการของตนเองไลแอนก็นั้นชอบนะก็ไม่ชอบใช้ข้อยกเว้นนะครับในความเป็นจริงและในปี ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสามถึงหนึ่งเก้าแปดสี่ ผลตอบแทนจากการลงทุนของเขาแย่มากครับจากความประมาท เพราะผลงานอันยอดเยี่ยมที่ผ่านมาทำให้เขานั้นทะนงตัวเลือก หุ้นแหกกฎนะครับ ของตนเองการเข้าซื้อหุ้นที่พุ่งขึ้นสูงเกินเบสไปมากหรือเป็น over extract over over extended stock นะครับสำหรับ trading diary นะครับของ Ryan นะครับ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นชาร์ตของหุ้นตัวนั้นเขาก็จะพิมพ์จะพิมพ์ออกมาแล้วก็ mark จุด เข้าซื้อพร้อมกับเหตุผลไว้นะครับ เมื่อเขาเพิ่ม position หรือว่าขายหุ้น ก็จะอัปเดตชาร์ตพร้อมกับเหตุผลที่ทำไว้เสมอครับวิธีนี้ก็ช่วยย้ำเตือนตนเองถึง ลักษณะหุ้นที่เลือกใน list ครับจุดเข้าซื้อจุดซื้อเพิ่มจุดขายครับแล้วก็เหนือไปกว่านั้น วิธีการนี้ก็ยังจะช่วยให้เขานั้นกลับที่จะมาศึกษาหรือเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับ หลักการพื้นฐานในการลงทุนก็เหมือนกับโอนิลครับก็คือซื้อเพราะว่าพื้นฐานกิจการ ในเรื่องของ value แล้วก็ความแข็งแกร่งของราคาในเรื่องของ strength เขาเชื่อว่า เขาก็ยังเชื่อว่าในการเลือกหุ้นที่ดีที่สุดก็คือถือมันมากกว่า ถือมันมากกว่าลดความเสี่ยงโดยการกระจายหุ้น ไปหลายๆตัว แล้วก็มีการกำหนดจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนครับไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถือว่าเป็นองค์ประกอบ สำคัญที่จะทำให้เขานั้น ลงทุนนะได้ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเรียกว่าแนวคิดนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกสามารถที่จะนำแนวคิดนะครับ ในของคุณ David Ryan ครับเป็นเทรดเดอร์ เป็นศิษย์ของวิลเลียมโอนีลนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สร้างผลตอบแทน หรือสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับพอร์ต เพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเครดิตที่มานะครับ ทางเว็บไซต์ของ ภูทิวิทย์นะครับ wordpress dot com นะครับ ก็มีข้อมูลต่างๆมากมาย เพื่อนสมาชิกสามารถที่จะเข้าไปศึกษา เพิ่มเติมได้ครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง สุขใจมันนี่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ